มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับเรื่องการรดน้ำเนี่ยยิ่งการรดน้ำชวนชมเขาแกะเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับต้นไม้ที่เรามีมันยังมีไม่ค่อยเยอะเนี่ยครับต้นใดต้นหนึ่งเน่าไปเนี่ยยิ่งเป็นต้นที่เรารักมากๆด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วมันเน่าไปเนี่ยครับ โอ้เสียดายครับป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่ามันต้องมานั่งแก้ไขทีหลังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปดีๆเทคนิคดีๆและสาระดีๆนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปเนี้ย พอดีว่าผมรดน้ำต้นไม้ตอนเช้าครับนึกได้เรื่องหนึ่งครับเลยอยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูมันสืบเนื่องมาจากครับ วันก่อนผมมีโอกาสได้เข้าไปที่โซเชียลนะครับ ก็คือ Facebook ในกลุ่มของคนเล่นชวนชมนะครับ ผมเจอเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งครับ เขาพูดว่าเขารดต้นไม้นะครับแล้วทำให้ชวนชมเขาแกะของเขาตายนะครับ ผมก็เลยว่าอยากจะมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับการรดน้ำชวนชมนะเรื่องง่ายๆที่ไม่ควรมองข้ามนะครับยิ่งโดยเฉพาะเพื่อนท่านนั้นที่เพื่อนท่านนั้นมาโพสต์ว่าเป็นชวนชมเขาแกะเนี่ยโอ้โหยิ่งเป็นชวนชมเขาแกะเนี่ยยิ่งเซนซิทีฟมากนะครับ รดน้ำนี่เอาให้น้ำไหลออกก้นกระถางแบบแรงๆเลยนะครับเนี่ย ครับเอาให้ไหลออกก้นกระถางแรงๆเลยครับ รดน้ำนี่เอาให้ถึงรากเลยนะครับเอาให้น้ำผ่านรากเลย บางคนบางท่านก็รดแบบโชยๆเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับเต็มที่ก็ได้แค่หน้าดินมันจะชุ่มชื้นนะครับ แต่การรดน้ำชวนชมที่ดีนะครับรดน้ำชวนชมเอาให้ชุ่มเลยนะครับเอาให้น้ำเนี่ยไหลผ่านราก ลงมาเลยนะครับเนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับชวนชมแม้ว่าเขาเป็นไม้ทะเลทรายนะครับแต่เขาก็ชอบน้ำนะครับเพียงแต่ว่าดินที่เราปลูกมันต้องเป็นดินที่มันไม่กักเก็บน้ำนะครับพูดง่ายๆดินมันต้องระบายดินมันต้องโปร่งๆนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยอยากจะทำคลิปให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับการรดน้ำชวนชมเขาแกะนะครับผมว่าการให้น้ำชวนชมเขาแกะเนี่ยสำคัญจริงๆนะมันเป็นสิ่งเล็กๆที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ คลิปเนี่ยผมมาบอกผมมาแนะนำเนี่ย มันเป็นเทคนิคเป็นสไตล์ของผมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับผมบอกไว้ก่อน อย่างการรดน้ำเนี่ยถ้าถามผมนะอย่างที่บอกครับชวนชมเขาแกะมันเป็นชวนชมที่มันมีเซนซิทีฟมันเน่าง่ายนะครับ อันนี้ผมยืนยัน 100% นะครับชวนชมเขาแกะเนี่ยมันเน่าง่ายนะครับถ้าเทียบกับชวนชมทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งแต่การรดน้ำเนี่ยครับ เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ผมรดน้ำให้เพื่อนๆดูนะถ้าถามผมนะถ้าวันหนึ่งถ้าเราจะลดใบนะครับถามว่าใบลดได้ไหมลดได้ผมก็ลดปกตินั่นแหละครับเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ดี ความแรงของน้ำเนี่ยไม่ควรที่จะแรงมากนะครับลดแค่ให้โชยๆพอครับแค่ให้ใบมันชุ่มๆนะครับ ซึ่งหัวใจหลักๆของผมเวลาผมรดชวนชมเขาแกะนะครับผมจะลดแค่ดินนะครับ เนี่ย เพียงแต่ว่ารดดินของผมเนี่ยผมก็รดเอาให้ชุ่มเลยนะ เดี๋ยวผมเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่ผมจะเสริมคืออะไรรู้ไหมฮะก็คือให้สังเกตหน้าดินของเราก่อนนะครับก่อนที่เราจะรดต้นไม้นะครับตรงเนี้ยผมทำคลิปผมพูดทุกครั้งนะครับ ช่วงเนี้ยพายุฤดูร้อนมันเข้าครับฝนมันตกทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในกรณีเนี้ยนะผมก็มาสังเกตหน้าดินเนี่ยอย่างต้นเนี้ย เห็นไหมไอ้ต้นเนี้ยพอดินมันแห้งเงี้ยอย่างเงี้ยมันรดได้ครับ อย่างเงี้ยต้นเนี้ยดินมันก็แห้งอย่างเงี้ยก็รดได้ แต่พอมาต้นเนี้ยเห็นไหมดินมันก็เปียกดินมันยังเปียกอยู่อย่างเงี้ยผมไม่รดน้ำต้นไม้แน่นอนครับ ที่ผมจะสื่อคืออะไรรู้ไหมครับชวนชมเขาแกะถึงแม้ว่าเขาชอบน้ำนะครับแต่ถ้าเขาได้น้ำมากไปเนี่ยมันก็เสี่ยงเน่านะครับผมถึงอยากมาเน้นย้ำเรื่องการรดน้ำต้นไม้นะครับแม้แต่ทั้งดินเนี่ยเราก็ควรดูนะครับว่าดินแห้งหรือไม่แห้งถ้าดินมันยังชุ่มชื้นอยู่ดินมันเปียกอยู่เนี่ยก็ไม่ควรรดน้ำต้นไม้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญก็คือนะครับเราต้องดูด้วยครับว่าบ้านเราหรือสวนของเราเนี่ยแดดมันดีไหมนะครับ ยิ่งทำไมถ้าแบบได้แดดดีๆเนี่ยรดไปเลยครับ เพราะชวนชมก็ชอบน้ำนะครับแต่ไม่ชอบน้ำที่มันขังนะสุดท้ายก็นั่นแหละครับสังเกตที่หน้าดินนะครับเดี๋ยวกลับมาเรื่องรดน้ำต้นไม้นิดนึงนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือเวลาชวนชมเขาแกะเวลาเขามีดอกเห็นไหมนะเวลาเขามีดอกอะไรเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยผมแทบจะไม่รดใบเลยนะครับหนึ่งผมไม่รดใบเลย สอง ผมป้องกันดอกนะครับเพื่อจะให้ดอกมันบานนะครับเพราะถ้าดอกมันโดนฝนมากๆหรือโดนน้ำมากๆเลยมันก็จะเหี่ยวแล้วก็หลุดร่วงเนี่ยอย่างต้นเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูเพราะว่าอะไรครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้รดน้ำนะครับแต่มันโดนฝนมาหลายวันแล้วครับเนี่ยเห็นไหม บางดอกที่มันไม่แข็งแรงมันก็จะเหี่ยวแห้งแล้วมันก็จะหลุดร่วงนะครับ เนี่ยต้นไหนที่ดอกเริ่มตุมๆเริ่มจะเป็นดอกเนี่ยเริ่มดอกเริ่มบานเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยรดโดนใบเลยนะครับไม่ให้โดนใบไม่ให้โดนดอกนะครับเพื่อเราจะได้ชมความงามของชวนชมเขาแกะเวลาดอกเข้าบานนะครับ แต่ผมพูดไปบางทีผมก็พลั้งเผลอเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นเนี้ย บางทีเราไม่ได้สังเกตว่าเฮ้ยมันมีดอกนะเนี่ยอันนี้ผมก็มารดใบนะครับเนี่ยผมถึงว่าการเดินดูต้นไม้ตอนเช้าๆการรดน้ำเนี่ยการหมั่นสังเกตต้นไม้เนี่ย มันก็เป็นกิจวัตรที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเราจะได้รู้ว่าต้นไม้ตอนนั้นมันเป็นยังไงนะ เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้รู้ว่าต้นนี้มันมีดอกนะคราวหน้าเราก็ได้งดน้ำนะครับไม่ต้องไปรดน้ำมันนะครับ เช้าๆเราก็เดินดูใบครับและที่สำคัญผมชอบทำในหลายคลิปนะเราก็ได้สังเกตดูด้วยครับว่ามีหนอนไหมเพราะหนอนมันชอบมากินใบอ่อนๆนะครับของชวนชมนะครับ เนี่ย แล้วเพื่อนๆดูต้นนี้เดี๋ยวครับ เพื่อนๆสังเกตที่ใบไหมครับโอ้โห หลายต้นเนี้ยมันเป็นชวนชมเขาแกะเมดูซ่านะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปนะครับ ชวนชมเขาแกะเมดูซ่าเนี่ยมันเป็นชวนชมเขาแกะที่แบบอัตลักษณ์ชัดเจนมากที่สุดของชวนชมเขาแกะนะครับ อัตลักษณ์ที่ชัดเจนยังไงครับก็เนี่ยเพื่อนๆดูใบงอห่อบิดเลยครับเนี่ยแล้วเนี่ยถ้าเรารดน้ำไปเนี่ยครับโอ้โหน้ำมันระบายออกไม่ได้นะครับมันก็จะไปขังอยู่ในใบเนี่ยครับ ผมถึงบอกว่าเนี่ยครับมันก็เป็น สิ่งที่อันตรายอย่างหนึ่งครับของชวนชมเขาแกะนะเวลาเรารดน้ำลงใบนะคือเนี้ยมันระบายน้ำไม่ได้ครับซึ่งวิธีแก้วิธีช่วยของผมก็คือเนี่ยผมอาจจะต้องฉีดจิ๊บเข้าไปนะครับฉีดจิ๊บเพื่อให้ใบมันกลางครับเพื่อให้ใบมันคลายนะครับพอใบมันกลางปุ๊บมันก็สังเคราะห์แสงได้นะครับไม้มันก็เจริญเติบโตแล้วที่สำคัญเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะไม่มาขังนะครับหรือแม้กระทั่งฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะไม่ขังนะครับ เนี่ยโอ้ถามว่าสวยไหมสวยครับแต่อันตรายก็ แต่มันก็อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> นี่แหละครับ ความสวยมันมักจะมาความอันตรายนะครับเพื่อนๆ แต่สุดท้ายมันก็มีวิธีแก้ไขนั่นแหละครับ เนี่ยพอดอกเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เราก็งดน้ำไปก่อนนะครับผมพูดไม่ถูกครับไม่ใช่ว่างดน้ำครับ อย่าลดน้ำให้ไปโดนใบโดนดอกนะครับถ้าเราอยากดูความสวยงามของดอกเวลามันบานนะครับ เพราะฉะนั้นเราลดแค่หน้าดินก็พอครับ เอาให้ชุ่มเลยครับ เอาให้น้ำไหลออกจากก้นกระถางเป็นจอกๆเลยนะครับเพื่อนได้ยินไหมฮะ เสียงน้ำมันไหลออกจากก้นกระถางนะครับผมถึงบอกว่ารดน้ำนี่เอาให้ชุ่มครับเอาให้น้ำมันไหลออกจากก้นกระถางเลยครับว่านั่นแหละเป็นวิธีการที่รดน้ำที่ถูกต้องนะครับไอ้คันประเภทว่าแค่รดน้ำโรยๆโชยๆเนี่ยเต็มที่มันก็ได้แค่ความชุ่มชื้นของหน้าดินนะครับแต่น้ำมันไปไม่ถึงรากนะครับพอไม่ถึงรากเนี่ย รากมันก็จะกินอาหารหาอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าดินมันต้องโปร่งๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าถามผมนะทำไมถึงอยากทำคลิปเรื่องนี้นะผมนึกถึงเพื่อนท่านนั้นเลยครับที่ชวนชมเขาแกะของเขาเน่านะแล้วที่สำคัญเขายังบอกเลยนะครับว่าชวนชมเขาแกะของเขาต้นนั้นน่ะ มันเป็นเขาแกะดอกซ้อนด้วยนะครับโหยิ่งถ้าเป็นชวนชมเขาแกะดอกซ้อนแล้วต้นไม้มันมาเน่าไปเนี่ยครับ ผมบอกเลยผมนี่น้ำตาซึมแทนเพื่อนๆสมาชิกท่านนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยผมถึงอยากมาทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าการรดน้ำนี่มันสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักต้องเข้าใจต้องป้องกันตั้งแต่แรกเลยนะครับก่อนที่ไม้มันจะเน่านะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่าเหมือนแบบแค่การรดน้ำมันจะจำเป็นอะไรจำเป็นครับยิ่งชวนชมเขาแกะต้นเล็กๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงนะครับเนี่ยครับ อันนี้มันอยู่ในกระป๋อง5นิ้ว เนี่ยยิ่งต้นไม้มันอยู่ในกระถางเล็กๆพวกเนี้ยโอ้โหกิ่งมันก็อ่อนใบมันก็อ่อนนะพูดง่ายๆมันก็ยังเหมือนเด็กเบบีเด็กทารกนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าโดนน้ำรดน้ำกระแทกมันบ่อยๆมันก็ช้ำนะครับพอช้ำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับใบมันก็เน่าพอใบมันเน่ามันก็ลามเข้ากิ่งครับเรื่องง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปสันนิษฐานอะไรเยอะ ผมถึงบอกว่าการรดน้ำนี่มันสำคัญนะยิ่งเขาแกะเนี่ยโหยิ่งมันมีความเปราะเนี่ยโอ้ ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆกลัวไม่กล้าเลี้ยงครับเลี้ยงไปเถอะครับเขาแกะมันสวยครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้วิธี เทคนิคบางอย่างและวิธีป้องกันนะครับ แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆเรื่องการรดน้ำต้นไม้เนี่ยอันนี้แค่นี้มันผมว่ามันก็สำคัญแล้วครับ เมื่อนั้นละ เห็นไหม ไม่ต้องไปกลัวครับเลี้ยงชวนชมเขาแกะ เพียงแต่เรารู้จักรู้วิธีนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกต้นหนึ่งมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไอ้แบบเนี้ยมันก็ทำให้ชวนชมเขาแกะมันเน่าได้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเนี่ย แล้วดูใบมันแตกมาเดี๋ยวครับเนี่ย ผมตัดทดไปมีดมึงครับต้นเนี้ยแล้วดูใบมาเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยผมบอกเลย โคตรเสี่ยงกับการเน่าเลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมใบมันแน่นมากพอใบมันแน่นมากเนี่ยแล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะไปขังตามซอกต่างๆแต่ไม่เป็นไรครับต้นเนี้ยเน่าก็เน่าไปครับแต่ผมบอกไว้ก่อนอันนี้ผมทำใจไปแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับเวลาทำชวนชมเขาแกะครับ เนี่ยพวกตามซอกคอพวกเนี้ยเราถึงต้องทำซอกคอเขาให้สะอาดนะครับเนี่ย เพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่ไปขังนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยแล้วอย่างกรณีต้นเนี้ยผมจะบอกว่าไอ้ต้นนี้ผมทำใจเลยแต่ถามว่าสวยไหมโคตรสวยเลยครับ เพื่อนๆดูโอ้โหพุ่มอย่างแน่นเลยแน่นแน่นแน่นสุดๆทั้งนั้น เนี่ยเพียงแต่ว่าอย่างเงี้ยมันเสี่ยงเน่าแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเพื่อนๆคนไหนรักต้นไม้แล้วแบบทำต้นไม้เรามีไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะต้องมานั่งคัดกิ่งนะครับอาจจะต้องตัดใบ แล้วมาคัดกิ่งเอานะครับว่าเราจะเล่นยังไงครับแต่ต้นนี้ผมบอกเลยผมปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับเน่าเป็นเน่าครับเพียงแต่ว่าไอ้ต้นนี้สุดท้ายผมอาจจะฉีดจิ๊บ ผมอาจจะฉีดจิ๊บนิดนึงนะครับเพื่อให้กิ่งมันยืดใบมันกลางนะครับ ตัวนี้ผมน่าจะฉีดจิ๊บนั่นแหละครับแต่เดี๋ยวดูก่อนครับ ไม้บางต้นนี่โอ้ผม เน่าเป็นเน่าครับเพียงแต่ว่าเวลามันไม่เน่ามันจะสวย สุดๆครับต้นเนี้ย เนี่ยชวนชมเขาแกะผมหลายต้นนะครับที่ผมปล่อยไปเลยเน่าเป็นเน่าครับ สุดท้ายนะครับเราก็ต้องดูแลเขาดีๆนั่นแหละครับหมั่นทำความสะอาดซอกคอหมั่นทำความสะอาดนะครับ เวลาลดน้ำเนี่ยก็ลดเบาๆนะครับ เพราะชวนชมเขาแกะมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเซนซิทีฟนะมันความรู้สึกมันไวนะครับ มันก็เลยมีเสี่ยงมันก็เลยเสี่ยงเน่าง่ายกว่าชมทั่วไปนะครับ คลิปเนี้ยเรื่องที่ผมอยากจะมาเล่าคือแบบเดี๋ยวบางท่านแบบเฮ้ยเขาก็รดน้ำปกติรดน้ำแรงๆก็ไม่เห็นเป็นไรครับอันเนี้ยผมมาแนะนำเพื่อนๆที่แบบวันหนึ่งกำลังหัดเลี้ยงชวนชมเขาแกะหรือแม้กระทั่งว่าชวนชมเขาแกะยังมีไม่เยอะเนี่ยครับ ถ้าป้องกันการเน่าได้ลดการเน่าได้เนี่ยผมก็มาแนะนำว่าไอการรดน้ำเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่มันสำคัญนะครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ไม่งั้นบางคนบางท่านเขาไม่ทำหลังคาป้องกันชวนชมเขาแกะหรอกครับ เพราะเวลามันเน่าทีมันเสียหายทีเนี่ยแม้กระทั่งส่วนใหญ่ๆผมเห็นเนี่ยบางทีเขาก็ทำหลังคานะครับ เพราะว่าเวลามันเน่ามาเสียหายทีเนี่ยโอ้โห ยิ่งเวลาเขาเพาะใหม่ๆกระทั่งต้นกล้านะเพิ่งเพาะอ่ะโอ้โหมันเน่ามาเนี่ย มันเสียหายนะครับ เขาแกะบางทีก็ถึงแบบต้องทำหลังคาเวลาเลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆชวนชมเขาแกะมันเน่าค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าเวลาสวยมันสวยโอ้โหเวลาสวยมันพีคสุดๆครับเพื่อนๆสวยจริงครับเวลาเขาแกะเวลามันเต็มฟอร์มเนี่ย เพียงแต่ว่ามันก็จะเสี่ยงเน่าครับผมก็เลยเอาว่าคลิปเนี้ย เลยมีเทคนิคกลเม็ดเคล็ดลับบางอย่างมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วเนี่ยผมนั่งทำคลิปไปอัดคลิปไปมืดมาอีกแล้วฝนโอ้โห เนี่ยครับเนี่ย แต่ถ้ามันโดนฝนบ่อยๆเงี้ยก็ไม่ไหวครับ แต่นั่นแหละครับสุดท้ายถ้าบทมันจะเน่ามันก็ต้องเน่าครับเพราะฉะนั้นการรดน้ำแล้วไม้มันเน่าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับชวนชมเขาแกะเนี่ย ผมถึงแบบวิธีการรดเนี่ยก็รดให้มันแบบเบาๆโชยๆก็พอนะครับเวลามันโดนใบโดนดอกนะครับ ทางให้ดีรดแค่พวกหน้าดินก็พอนะครับแต่ถ้าอยากจะลดใบก็ลดได้ครับเพียงแต่เอาให้มันโชยๆครับไม่ต้องให้แรงมากนะครับ เพราะถ้ามันโดนน้ำแรงมากเนี่ยใบมันเสียหายใบมันช้ำเนี่ยโดนบ่อยๆใบมันช้ำพอใบมันช้ำใบมันก็เน่าพอใบมันเน่ามันก็เน่าลามเข้ากิ่งครับง่ายๆเลยครับหลักการ ถ้าดินดีดินโป่งเนี่ยมันก็ลดการเน่าของรากเน่าเข้าสู่ลำต้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมว่าผมจะทำสั้นๆง่ายๆแบบนี้แหละครับผมถึงบอกว่าเรื่องวันนี้ครับที่ผมทำเนี่ยคือมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับเรื่องการรดน้ำเนี่ยยิ่งการรดน้ำชวนชมเขาแกะเนี่ยโอ้โห มันมีความสำคัญมากนะครับ ยิ่งถ้าเรามีต้นไม้ที่เรารักหรือแม้กระทั่งว่าต้นไม้ที่เรามีมันยังมีไม่ค่อยเยอะเนี่ยครับโอ้โหต้นใดต้นหนึ่งเน่าไปเนี่ยเราก็ต้องเสียดายนะครับ ยิ่งเป็นต้นที่เรารักมากๆด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วมันเน่าไปเนี่ยครับคลิปเนี้ยผมถึงอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับหรือแม้กระทั่งมือใหม่ที่หัดเลี้ยงชวนชมเขาแกะนะครับ การรดน้ำชวนชมเขาแกะนี่มันสำคัญนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่าต้องมานั่งแก้ไขทีหลังนะครับคลิปนี้ผมว่าจะจบปันๆสั้นๆแบบนี้แหละครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ